เช้าที่ช่างโถ เป็นการแบบคนท้องถิ่น มาถึงที่กรุงเทพแล้วตอนนี้
Meanwhile.
นี่นั่นทำผิด อีกแล้วค่ะ
ลูกค้ามาผิดแล้ว
แต่ก็ยังแบบ
แต่ก็ได้อยู่ก็เลย
มีคนขอวีแชทถามว่าแบงค์ มีอะไรนะมีเวปัวมีเป็นเน็ตไอดอลหรือเปล่าแล้วก็สองคนนี้ก็เลยอาย
这个酱这个好吃。
好的。
พี่เตยแต่ก่อนเคยมาร้านนี้เหรอ
可能是我的亲戚，因为我的祖先。
<laughs> น่ากลัวแล้วนะนี่
先开始先上菜了。
อะไรอ่ะช่างสามภาพ ไม่รู้ว่า摄影师ตอนนี้นะคะเพื่อนหลับไปหมดแล้วค่ะ มีมิสไทยแลนด์กับ ค่ะ สวยมากเลยหลับก็ยังสวยอยู่ เป็นไรอ่ะ ถ่ายรูป ใหญ่มากเลยอ่ะ
มาเนอะ อ่ะ นี่หรอ
เออรู้ยังไง นี่ของหวานที่ซัวเถาอ่ะ
อร่อยนะ อันนี้เป็นต้องเทลง
น่ารักจังเลยอ่ะ เทลงไปค่ะเทไปค่ะ
มาแล้วเดี๋ยวไม่
เคยมาสอนหมาเจี้ยงคนจีนนะคะ นี่เป็นคนไทยที่ไม่รู้จักหมาเจี้ยงด้วยค่ะ แล้วก็ยังมีอีกคนจีนคนหนึ่งแต่ไม่รู้จักหมาเจี้ยงที่ไม่รู้จักหมาเจี้ยงเหมือนกัน แล้วก็คนไทยมาสอนหมาเจี้ยง
然后还有，如果是杠杠，比如说是四个一样的，四个一样的。